เจลล้างหน้าน้ำผึ้งป่าของไม้นะคะ มีความโดดเด่นแน่นอนที่เราเห็นนะคะ ไม่ใช่สีสกัดอะไรเลยนะคะ เป็นสีของน้ำผึ้งป่าแท้ๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำผึ้งป่ามานูก้า ถามว่าน้ำผึ้งป่ามานูก้ามีความแตกต่างจากน้ำผึ้งอย่างอื่นยังไง ก็คือมีค่าของสาร antioxidant เนี่ยสูงมากกว่าน้ำผึ้งอย่างอื่นหลายเท่าเลยนะคะ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มีความโดดเด่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นความสะอาดการฆ่าเชื้อเนี่ยไว้ใจได้นะคะ แต่มีจุดหนึ่งที่เพิ่มความชุ่มชื้นก็คือในเรื่องของนมผึ้งนะคะที่มีส่วนผสมสำคัญนะคะ สะอาดไม่แห้งตึงที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่เจลล้างหน้าน้ำผึ้งเนี่ยสามารถชำระล้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสะอาดล้ำลึกไม่แห้งตึง เจลล้างหน้าน้ำผึ้งของไม้ค่ะ